ภาคศึกดวลฮีโร่และปีศาจแล้วผม ศึกดวลมันสุดของเราก็คือปีศาจเพราะมีอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ผมอยู่ด้วยครับผม มาแล้วผมอันดับหนึ่งผมก็ใช้เซตนี้เลยแล้วผมฟินิกแมนล่างสองโบรอนล่างสองกิเลนชุกล่างสองโซนิกล่างสองดวงล่างสองแล้วโกกระสึกล่างสองนะผมแล้วก็คุณเราชนะเรื่องของเขา ตัวเฮียอะไรเนี่ย คูสันใช่ไหมวะคูสันร่างสองกูจำชื่อไม่ได้คูสันร่างสองยุงร่างสองด้วงร่างสองโกกระสือร่างสองเกโรเกโรร่างสองแล้วก็เกโรกระชุกร่างสองนะ ก็จะเป็นระบบฝั่งฮีโร่ ฝั่งฮีโร่ก็คุณแซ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 กี่ตัววะ1 2 3 4 5 6 7 6ตัวแซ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 ใช้กระบอกเหล็กร่างสองหมาพ่อบ้านเบนแล้วก็ปูบอมครับผมแล้วก็ ดวงร่างสอง เด็กร่างสองแล้วก็กาโร่ร่างสอง ผมว่าของคุณนี่เนี่ยกระบองเหล็กเป็นตัวแบกเลย กระบองเหล็กก็ตัวแบกนะคนนี้อันดับสองของเซิร์ฟเวอร์ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ตัวไหนแบกของครับ ไม่ในสามตัวนี่แหละสองตัวเนี้ย มีเห็นไหมไอ้ด้วงกับโกเกสึเนี่ยแซ่ว่าอันตรายหินที่ไม่หายเลย มาดูรอบชิงชนะเลิศแล้วผมมาจัดมา แล้วช็อตนี้แฟนประกายแสงของเขามาแล้วผม แฟนประกายแสงก็เรียนมิชชั่นสแลนไม่รู้ชื่อท่าอะไรครับผม เราไม่ได้ดู แล้วก็เพิ่มบัฟมันตอนนี้ เราเป็นประกายแสงเขา ในมิชชั่นสแลนขอเรียกว่าในมิชชั่นสแลนก็กันทะลุโล่ไปในเค ที่มันว่าไม่ทัน การชิบะไล่ตีไป โรนฝั่งก็โรนฝั่งคุณแซ ไล่ตีไป ฝั่ง รองชนะเลิศก็ไล่ตีไป กระบองเหล็กมาแล้วครับเกิดการไล่ตีกระบองเหล็กไล่โจมตีไปก่อน กระบองเหล็กอันตีไปก่อนเริ่มจากไฟประกายแสงของเขาต่อไปการโลกเกาตาม ภูมิปันติตาม แซฟาตลาหินตาม แต่ว่าเด็กก็จะ มีคนมาบ้านนะพักต่อมากต่อ แล้วคิกเอนจินฝั่งเขาไป ทำให้บล็อกไฟฝั่งเราไปสามลูกนะทุกคน แล้วก็เกากาโร่เกาไปเรียบร้อยแตกหนึ่งเสือพี่สวย หมอชิบะตีธรรมดาไป ชิบะตีธรรมดา กาโลอันติใส่บูบอมเรียบร้อยไม่ต้องสนอันติครับผม ไม่ต้องสนไม่ย่อท้อดิพูดอย่างเงี้ย นี่ไป กระบองเหล็กฟื้นมาพริบตาเดียวเลยพริบตาดูปั่นไปสองตัว กาโลเกือบติดไม่ย่อท้อใช่ไหมวะแต่เดี๋ยวโอเคกาโลเพิ่งติดไม่ย่อท้อไปรอบหนึ่ง สองรอบแล้ว กาโลเกาไป ตอนนี้กาโลยังไงกาโลตีธรรมดาไปบอลไฟไม่หมด ตีธรรมดาไป คิงของฝั่งเซตได้เปิดก่อนนะผม ขอเรียกเขาว่าเซตแล้วกัน damage 0มาชิบะเตะไป โลนของคิงไล่โจมตีไป คิงก็ไล่โจมตีไป กระบองเหล็กปั่นไปปั่นใส่กาโร่ช็อตนี้กาโร่เกาไปไม่เข้าเลย ตอนนี้เกิดการไล่โจมตีสนามแรงบิดไปคิงกันติดตาม ก็ติดมาชิบะตีไป กระบองเหล็กฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาดิเฮ้ยคิงไล่โจมตีกันก่อน คิงไล่โจมตีไป แล้วปาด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 เรียบร้อยกาโร่เกือบตายติดไม่ย่อท้อ ปาดไปทีนึง ปาดกาโร่จะไม่ย่อท้ออีก ตีธรรมดาไปกาโร่ยังไม่ย่อท้ออยู่กาโร่กลับไปติดไม่ย่อท้ออีกแล้ว ปาดไปติดไม่ย่อท้ออีกโอ้โห กาโร่ไม่ย่อท้อจริงๆ ulti ไปกาโร่มูเรียบร้อยครับ19 ล้าน damage หาย บองเหล็กมาแล้วทำไมเขาไม่ใช้สนามเล็กนิดเนี่ย ครับกระบองเหล็กก็ปั้นไปอู้เราแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเกิดการเวียดกันระหว่างกระบองเหล็กผมว่า ทำไมรู้ไหม กระบองเหล็กเขาเพิ่งตายไปในชีวิตแรกแต่ว่าฝั่งนี้ก็ตายไปแล้วชีวิตหนึ่ง ตายก่อนก็หมายความว่าเรียบร้อยก่อนนะ ศึกชิงกระบองเหล็กเหรอ ใครเริ่มก่อนได้เปรียบ ใครช้ากว่านั่นไงเขาฟื้นไป2 รอบแล้วเขาฟื้นไป2 รอบเขาฟื้นไป3 รอบแล้วเห็นไหม ฟื้นไป3 รอบแล้วเขา ตอนนี้เขาตายไม่ได้แล้วแต่ฝั่งนี้ยังตายได้อีกรอบนึง เขาตีมากระบองเหล็กฝั่งนี้ตายเขาไม่มีชีวิตแล้ว ตอนนี้คิงไล่โจมตีเอาตายเห็นไหม กระบองเหล็กใครตายก่อนก็แพ้เลย มาฝั่งปีศาจ คนไทยด้วยนะนี่ อันดับ7ของเซิร์ฟเวอร์เวียนอันดับ1อะ ฝั่งปีศาจบอกไว้หลาย turn มาก อยากก็ไปซื้อของนะ โซนิกล่าง2ฝั่งของคุณอันดับ1เปิดก่อนแล้วผม ยังไงคุณอันดับ1ตอนนี้โซนิกปาดไป เกิดการ ไล่ ulti กันเกิดขึ้นเลย เอาละ ครูสันร่างสอง ulti ไปยุงแดง ulti ใส่ฟินิกแมนร่างสอง เฮ้ย ulti ใส่แถวหน้าว่ะอย่างเฟี้ยวเลย ต่อไป ดวงร่างสองติดแล้วครับผมแซ่ฟาตะไลจากโคคิสึไป เกโลเกโลใบไป เบาจังวะ 80,000 damage ก็ไล่ ulti มันจะเบาแล้วแหละ 29,000 damage ต่อไปฟินิกแมนเขาไล่ ulti มาบ้างครับผม มาไล่ ulti ก็มาบ้าง โบลอสร่างสองไปยิงบีไป เก็บริวกันชุกเรียบร้อยถึงโดนใบมันก็ ulti ได้โอโซนิกล้วงแถวหน้าอย่างเฟี้ยวเลย ดวงร่างสองก็คลั่งอีก ถึงจะติดใบก็คลั่งได้วันน้องเฟ่ฟาดตะไลหินไปไม่ตาย ดวงร่างสองก็ตีธรรมดาเพราะติดใบอยู่ มาเอาอย่าหอเลย อย่าหอนดิ เลิกหอน เซฟาตลายินจากโกเกเซอร์ไปปุ๊บอุ้ย72 ล้าน damage โอ้โหโคตรแรงเลย7 ล้าน damage วะ ไม่รู้ขี้เกียจ บัตรไป3 ล้าน damage เกลิวกันชูเขา ulti มาเบาๆ1 ล้าน damage ติดกันไป3 ตัว เอาละช็อตนี้แหละ ด้วงไป1 ที1 ล้าน damage เรียบร้อยติดโล่ไป2 ที อุ้ย45 ล้าน damage เหรอแรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ย เกโลเกโล เกโลเกโลเอ้าเอาแตกแล้ว โอ้โหเรียบร้อยโดนใบไปโบลอส เชิงเทียนระเบิดเกโลเกโลจง ulti ทันทีแล้วทุกคน เอาละเกโลเกโล ulti ไปอีกรอบนึง อุ้ย7 ล้าน damage ยุงแดงโดนฟีนิกแมนฆ่าไป เชิงเทียนระเบิดอีกไหม ยังไม่ระเบิดเชิงเทียน ดวงล่างสองเอาข้างไปอีกรอบนึง อุ้ยเชิงเทียนระเบิดว่ะมือโดนไปทีนึง2 ล้านกว่า damage ดวงล่างสอง ulti ไปอุ้ยเบา ฟีนิกแมน ulti ไป เชิงเทียนไล่ตี เห็นเลยเหมือนเชิงเทียนจะระเบิดได้ เดี๋ยวชุบตีธรรมดาไป โบลอส คาบี คาบีเอาตีธรรมดาเฉยไม่มี ulti ว่า เชิงเทียนระเบิดเรียบร้อยด้วงกับเกลชุกตายเพราะเชิงเทียนระเบิดนะครับผม หรือเพราะด้วงสะท้อนวะ ไม่รู้ อะไรมาวะ โอเค แล้วก็โซนิกล้วงแล้วไหมฮะล้วงแล้วโอเค บาคุสันตีธรรมดามาโอ้ยโซนิกเริ่มการไล่ ulti กันเกิดขึ้นอีกแล้วเซฟาตลายหินไป แล้วก็กิโลกิโล ulti ไป ก็รู้แล้วว่าใครชนะแบบนี้ ฟินิกแมนไล่ขวดไปเอาโบลอสเอาแล้ว ลำแสงบีมแล้วยอดไม่เฮ้ยไม่ตายอีกแล้วถึงจังวะ โซนิกล้วงแถวหน้าแบบเฟี้ยวๆไป ดวงล่างสอง กระหน่ำมาดิ เซฟาตะไลอินไม่สนอะไรเรียบร้อย รออะไรครับผมอีบีนอโต้ <laughs> ยุงแดงปิด เอาละโกเกสึไม่สนอะไรทีมอย่างเดียว แตกสอง เราก็ซื้อแซ่ฟาดอะไรอีกมา 75 ล้าน damage โจมตีระเบิดไล่โจมตีด่วน เกือบ1 ล้าน damage แซ่ฟาดทลายหินซ้ำอีกรอบนึง22 ล้าน damage ดวงกันตีไปดวงกันตีไป เกโลเกโลไปหนึ่งที ไม่ตาย ยุงแดงโดนเฟี้ยวเฟี้ยวไป ตีธรรมดาไป ฟินิกแมนตีธรรมดามา เกลิวกันชูเกลิวเกลิวใช่17 ล้านโอ้ยแรงสุด โบลอสตีธรรมดาไปเบา เบาหวานขึ้นคอ คือชีพมาอย่างนั้นเหรอ โคเกซี่มันก็ถึกมาก แต่ฟาทลายหินแบบนี้ล่วงแน่ๆ ตีไปอุ้ยแรงนะ แรงตีอีกรอบ แรงตีไปติดใบ อย่าให้ใส่ฟาทลายหินโดนติดใบก็พอละฟังเรา มาละโบลอสบีม2 ล้าน damage การเล่นทำไมแรงจังวะ โซนิกลากสองลงแถวหน้าแบบเฟี้ยวๆอีกรอบหนึ่ง มันรู้ แซ่ฟาทลายหิน bye bye โคเฮซึ ชิบหายแล้วมันฟื้นฟูเลือดมา จะจบไหมเนี่ยวันนี้ แซ่ฟาทลายหินจัดไปเรียบร้อยแตก เกตอุ้ยใจฟาทลายหินเข้าไปฟินิกแมนแตกไหม ไม่แตกแต่ว่าโซนิกร่วงแต่ว่าคืนชีพมา ดวงร่างสองต่อยไปจบเกม ว้าวกว่าจะจบฝั่งปีศาจนานจังวะ ก็จบไปเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สุขสันต์วันปีใหม่ บ๊ายบาย